ครับผม
แนะนำเลยครับต้นไม้ตรงนี้นะครับ ที่ถ่ายให้ชมตรงนี้นะครับ เราปลูกไว้ เยอะมากนะครับ ปลูกเพื่อทำไม้ขุดล้อม ปลูกไว้เยอะครับ หลายร้อยต้นนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางมีตั้งแต่ 6 นิ้วถึง 8 นิ้ว ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นชิงชัน หลาย ๆ ท่านคุ้นชื่อนะครับ ต้นชิงชันก็เป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะครับ ซึ่งคนโบราณมีความเชื่อนะครับเขาบอกว่าถ้าปลูกต้นชิงชันนะครับ จะมีความเจริญ มากขึ้นไปเรื่อย ๆ นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้จึงเป็นไม้มงคล คนสมัยก่อนจะนิยมเอาไม้ชิงชันนะครับ เอามาทำหิ้งพระเพื่อกราบไหว้บูชา ไม่นิยมเอาต้นชิงชันไปทำไม้พื้นไม้กระดาน เพื่อให้เหยียบย่ำนะครับเขาถือมากเลยนะครับ ไม้ชิงชันจึงมีเป็นไม้ที่เขาเรียกว่าเป็นไม้ระดับบนระดับสูงครับ เอาไปทำเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มีราคา ที่หลาย ๆ ท่านต้องการนะครับ แล้วลักษณะเด่นของต้นชิงชันนะครับ เป็นเนื้อไม้ที่มีเอกลักษณ์เลยนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็ง เป็นไม้เนื้อแข็งที่มีสีสันสวยงามมากเลยนะครับ แล้วเป็นต้นไม้ที่ปลูกและลงแก่นง่าย ต้นนี้นะครับ ผมเคยขุดล้อมขึ้นมาแล้วก็ดูข้างในนะครับ ต้นขนาดนี้ก็สามารถสร้างแก่นได้แล้วนะครับ แล้วแก่นของไม้ชิงชันจะสีสวย ท่านลองไปเปิดดูทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่อยากจะให้ท่านผู้ชมหาไปปลูก บางท่านไม่มีเวลา ปลูกต้นตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ นะครับ เรามีทางเลือกให้นะครับ ต้นนี้เป็นไม้ขุดล้อม สามารถขุดปุ๊บเอาไปปลูกได้เลย หรือว่าบางท่านอยากจะค่อยๆเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ เราก็มีต้นพันธุ์เล็ก ๆ นะครับ แนะนำเลยนะครับ ต้นไม้ที่อยากจะให้ปลูกคือต้นชิงชัน
โอ้ต้นนี้สูง
มันจะผลัดใบพอดี
อันนี้คือชิงชังเหมือนกันนะ
ชิงชันชิงชัน บางส่วนก็ขุดล้อมออกไปแล้ว
อืม